เที่ยวรอบกรุงไปกับกรุงเทพมหานคร
หากมีโอกาสแวะเวียนไปเที่ยวฝั่งเกาะรัตนโกสินทร์ลองไปเที่ยววัดสวยอย่างวัดสระเกศราชวรมหาวิหาร หรือวัดภูเขาทองกันดูค่ะ แต่เริ่มต้นด้วยการมารู้จักความเป็นมากันก่อนค่ะ วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร เป็นวัดสำคัญคู่มากับการสร้างกรุงเทพมหานคร เป็นวัดโบราณสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมชื่อวัดสแก ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ทรงปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ โปรดให้ขุดคลองรอบพระอาราม และพระราชทานนามว่า วัดสระเกศ ที่แปลว่าชำระพระเกศานั่นเองค่ะ เพราะวัดนี้เคยเป็นที่สำหรับทำพิธีกระยาสนาน เมื่อตอนเสด็จกรีธาทัพ กลับจากกัมพูชา มาปราบจลาจลในกรุงธนบุรี และเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติในปีพ.ศ. 2325 ค่ะ จนถึงสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 โปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์ทั่วทั้งพระอาราม และสร้างสิ่งต่างๆเพิ่มเติม เช่นพระบรมบรรพตหรือภูเขาทอง ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญภายในวัดสระเกศ เป็นพระปาง แต่แล้วก็ทรุดพังลง ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 โปรดให้ซ่อมแซม โดยแปลงเป็นภูเขา และก่อพระเจดีย์ไว้บนยอด ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สร้างแล้วเสร็จในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 นอกจากนี้ผนังรอบๆพระอุโบสถ จะมีภาพจิตรกรรมที่เกี่ยวกับเทวดา ท้าวจตุโลกบาล ภาพพุทธประวัติตอนมารวิชัย ภาพทศชาติ ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และภาพไตรภูมิ เป็นความสวยงามที่มองแล้วรู้สึกอิ่มเอมสบายใจมากเลยค่ะ ภายในพระอุโบสถ ประดิษฐานบนลานกระเบื้องสีเหลืองนวล รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีพระระเบียงรอบพระอุโบสถ และมีใบเสมาตั้งรายรอบอยู่ 8 ทิศ ภายนอกพระระเบียงนั้น มีพระเจดีย์รายรอบ ใบเสมาที่ประดิษฐานในซุ้มทรงกูบช้าง ที่ประดับกระเบื้องลายวิจิตร เป็นฝีมือช่างจากเมืองจีน ใบเสมาแต่ละซุ้มนั้น สลักด้วยศิลาประดับกระจกสี ซุ้มละ2ใบ ซุ้มสีมาวัดสระเกศนี้มีชื่อเสียงในด้านความสวยงาม และแปลกเป็นพิเศษต่างจังหวัดอื่นๆ จนสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระสังฆราชเจ้าองค์ที่10 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ทรงสรรเสริญว่า ซุ้มเสมาวัดสระเกศวิจิตรสวยงามมาก ควรถือเป็นแบบอย่างได้ หน้าบันพระอุโบสถทั้งด้านหน้าและด้านหลัง สลักลายกระหนกลายก้านขดประดับกระจกสี ตรงกลางประดับรูปพระนารายณ์ทรงครุฑอันเป็นสัญลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ และที่พระอุโบสถแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระประธาน พระพุทธรูปปางสมาธิที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยอยุธยา แต่ถูกบูรณะใหม่พร้อมกับการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ในสมัยรัชกาลที่1ด้วยการลงรักปิดทองทับองค์เดิม และเนื่องจากองค์พระประธานมีมาแต่เก่าก่อน รัชกาลที่1จึงไม่ทราบพระราชทานชื่อ คนทั่วไปจึงเรียกพระประธานประจำพระอุโบสถว่าหลวงพ่อพระประธานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นอกจากนี้ยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอันงดงามให้ได้ชมอีกด้วย โดยเป็นภาพเทพชุมนุมทั้งสองด้านซ้ายขวา และเป็นภาพทศชาติที่ระหว่างช่องหน้าต่าง และที่ด้านหลังพระประธาน เขียนเรื่องไตรภูมิโลกสันฐาน ที่แสดงรายละเอียดได้อย่างครบถ้วน ตามที่ปรากฏหลักฐานในเรื่องไตรภูมิ นับเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามไม่แพ้วัดอื่นๆเลยล่ะค่ะ